สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ ประจำครึ่งเดือนหลังของเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมถึง ยี่สิบเอ็ด เมษายนนะคะก็ channel นี้นะคะจะใช้หลักการแบ่งวันที่ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกค่ะ วันที่ก็จะไม่เหมือนของไทยนะคะ การอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีเมษลัคนาเมษใน อี พี นี้ จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างค่ะ อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ บางเคสสามารถสลับกันได้นะคะ เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ ดูเพื่อเป็น guideline ค่ะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่ไม่กำลังจะเปิดนะคะ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นในความสัมพันธ์จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวเนาะ สำหรับนะคะ ในเดือนเมษายนนี้เนาะไม่มีโปรโมชั่นนะคะ ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะคะ ไม่มีโปรโมชั่นสำหรับการดูดวงนะคะ มีส่วนลดให้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะสำหรับแพ็กเกจแบบพิมพ์ตอบนะคะ สามคำถาม เจ็ดคำถาม มีส่วนลดให้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับแพ็กเกจแบบโทรไลน์ สี่สิบ นาทีนะคะ ในช่วงเวลากลางวันนะ ก็ ถ้าหากว่าใครสะดวกช่วงกลางวันก็สามารถ สอบถามรายละเอียดกันก่อนได้นะคะ แล้วก็พิเศษมากๆไม่ เปิดคิวด่วนคิวดึกนะคะ หลังสี่ทุ่มเนาะ สำหรับเพื่อนๆที่ไม่สะดวก ช่วงระยะเวลากลางวันนะคะ แล้วก็สะดวกแค่ช่วงดึกๆเท่านั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนไทยที่อยู่ต่างประเทศก็ตาม หรือว่าคนที่สะดวกในช่วงกลางดึกก็ตามนะคะ หลังสี่ทุ่มเป็นต้นไปนะคะ ก็สามารถ สอบถามแอดไลน์จองคิวกันได้นะคะ ก็ฝากประชาสัมพันธ์ไว้ด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องราวของไพ่ทาโร่กันดีกว่านะคะ เรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าในอดีตที่ผ่านมาชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ คุณคือชาวธาตุไฟเนาะ ในอดีตที่ผ่านมาค่ะ ชาวราศีเมษลัคนาเมษ คุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ค่ะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่ The Sun นะคะ Wheel of Fortune ค่ะ The Moon ค่ะ และเป็นไพ่ Hermit นะคะ เอ่อ ชาวราศีเมษลัคนาเมษคะ ในอดีตที่ผ่านมานะคะ เอ่อ คุณอะอาจจะคุยกับชาวราศีมีนลัคนามีน ราศีกันลัคนากันนะคะ เอ่อ อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ หรือคนคนนั้นนะคะ อาจจะเป็นคนที่อายุแตกต่างกับคุณมากๆนะคะ ถ้าไม่อายุน้อยกว่าคุณก็อายุมากกว่าคุณมากๆแบบสิบปีขึ้นไปอย่างเงี้ยเนาะ หรืออาจจะเป็นคนที่อยู่คนละซีกโลกเลยก็ได้นะคะ คุยกับใครก็ได้นะคะ ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้นเนาะ ไม่รู้สึกว่าในอดีตที่ผ่านมานะคะ เอ่อ ชาวราศีเมษลัคนาเมษน่าจะได้เจอสถานการณ์นะคะที่ความลับถูกเปิดเผย อาจจะเป็นความลับทางฝ่ายคุณหรือว่าความลับทางฝ่ายเขาก็ได้ที่มันถูกเปิดเผยขึ้นมานะคะ มันก็เลยกลายเป็นเขาเรียกว่าอะไร เอ่อ เป็นช่วงจังหวะแล้วก็เวลาที่นะคะ มัน มัน มันเกิดสิ่งที่คุณปิดบังไว้หรือว่าเขาปิดบังไว้น่ะนะคะ มันถูกเปิดเผยขึ้นมาความลับถูกเปิดเผยโป๊ะแตกนะคะ อะไรแบบนี้เนาะ มันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์ของคุณค่อนข้างที่จะ เอ่อ ตอนแรกที่มันดีอยู่แล้วที่มันเป็น The Sun นะคะ มันกลับกลายเป็น The Moon นะคะ มันกลายเป็นความสัมพันธ์ที่คลาแคลงใจ เคลือบแคลงสงสัย ไม่ชัดเจนนะคะ มันเลยทำให้เหมือนกับ เหมือนกับคุณได้เจอวิบากกรรมอะ เออ ในสิ่งที่คุณทำ คุณเป็นคนที่ทำบาปไม่ขึ้นจริงๆนะคะ เป็นคนที่ทำบาปไม่ขึ้น ไม่ใช่ทำบุญไม่ขึ้นนะ แต่เป็นคนที่ทำบาปไม่ขึ้นนะคะ ถ้าทำอะไรผิดศีล ทำอะไรที่ไม่ดีต่อคู่ของคุณแล้วนะคะ มันจะโป๊ะแตกอะ เออ มัน มัน มันจะเกิดการแบบความลับแตก ความลับเปิดเผยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ดังนั้นนะคะ เอ่อ ไพ่ก็บอกนะคะว่าคุณน่ะทำบาปไม่ขึ้น ผิดศีลไม่ได้นะคะ ความลับแตก ความลับถูกเปิดเผยนะคะ ความสัมพันธ์จากที่ดีๆนะคะ กลายเป็นความสัมพันธ์ที่หวาดระแวงกันอยู่ตลอดเวลานะคะ จับผิดอยู่ตลอดเวลานะคะ มันทำให้ความสัมพันธ์มัน มันถามว่ามันแยกจากกันไหม มันไม่ได้มีหน้าไพ่ของการจากกันหรือว่าเลิกกันนะ แต่มันกลายเป็นความสัมพันธ์ที่แย่ลง ถูกจับผิดมากยิ่งขึ้น ระแวงมากขึ้นนะคะ ระแวงสงสัยนะคะ วิตกกังวลเครียดนะคะ เนาะ เอ่อ ตามติดตามสืบตามส่องมากขึ้นนะคะ ตรงนี้นะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่า เอ่อ แนวโน้มสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์นะคะ ของชาวราศีเมษลัคนาเมษในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่ชาริออตค่ะ ใบที่สองได้เป็น เอ่อ ควีนถือไม้เท้านะคะ ควีนถือถ้วยนะคะ และเป็นไพ่เดวิลค่ะ ชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ คุณอาจจะคุยกับชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎ ราศีมังกรลัคนามังกรนะคะ ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู คนคนนั้นอาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษา คนคนนั้นนะคะ อาจจะ เอ่อ เขาเรียกว่าอยู่ใน เขาเรียกว่าอยู่ในอาชีพการงานที่เป็นทหาร ตำรวจรับราชการ หรืออาจจะต้องเดินทางบ่อยๆนะคะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่นะ เอ่อ ในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้นะคะ เอ่อ มันมีหน้าไพ่ของการ เขาเรียกว่า มันเหมือนอาจจะต้องห่างกันสักพักนะคะ ห่างกันสักพักจะดี แต่ถ้าอยู่ด้วยกันเนี่ยจะตีกันเลย ไม่บอกเลยนะคะว่าถ้าอยู่ด้วยกันเนี่ยมันจะมีการจับผิดระแวงสงสัยนะคะ แต่ถ้านะคะ เอ่อ เหมือนกับมันอาจจะต้องห่างกันสักพักในที่นี้อาจจะไม่ใช่แบบห่างกันด้วยห่างกันด้วย เอ่อ ตัวนะคะ แต่มันอาจจะเป็นการห่างกันด้วย เอ่อ เว้น เว้นช่องว่างนะคะ ของ ของกันและกันน่ะ แน่นอนค่ะในอดีตที่ผ่านมาถ้าหากว่ามัน มันมีเรื่องโป๊ะแตกเกิดขึ้นมา มันมีช่องว่างอยู่ละนะคะ มันจะมีคนที่แบบคอยระแวงอยู่ตลอดเวลานะคะ มันจะมีคนที่แบบคอยจับผิดจับตามองตลอดเวลานะคะ มันจะเป็นความสัมพันธ์ที่ผูกติดยึดติดผูกมัดนะคะ แล้วก็ทุรนทุราย แล้วก็ เอ่อ เขาเรียกว่าอยู่ไม่สุขอะ ร้อนรนอยู่ตลอดเวลาอะไรประมาณนี้นะคะ ดังนั้นนะคะ มัน มันถึงแม้ว่าจะห่างกันด้วยตัวกายหรือว่าห่างกันด้วยความรู้สึกก็ตามนะคะ ไม่รู้สึกว่ามัน มัน มันจะเป็น มันจะเป็นอารมณ์ที่จะอยู่ก็ จะอยู่ก็อึดอัดอะ เออ อยู่ด้วยกันก็อึดอัด จะไปก็หวาดระแวงอะไรประมาณนี้นะคะ คือถึงอยู่ด้วยกันมันก็อึดอัด จับผิดกันอยู่แล้ว ยิ่งห่างกัน ยิ่งอึดอัด ยิ่งจับผิดกันมากเข้าไปอีก ดังนั้นมัน มันเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นเดวิลอะค่ะ เป็นความสัมพันธ์ที่ร้อนรน อึดอัดนะคะ ผูกติดผูกมัดยึดติดเหมือนกับถูกล่ามโซ่ เหมือนกับถูกกักขังอะไรประมาณเนี้ยนะคะ มันอย่างที่บอกเนาะ ถ้าในอดีตที่ผ่านมามันมีเรื่องโป๊แตกกันเกิดขึ้นน่ะนะคะ มัน มันก็ยิ่งจับผิดกันมากขึ้น ยิ่งระแวงกันมากขึ้นนะคะ ยิ่ง เอ่อ เขาเรียกว่าสืบส่อง จับผิด ระแวงสงสัยนะคะ จุกจิกกวนใจ มันจะเป็นอารมณ์แบบอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็คนที่ทำผิดก็ ก็ต้องยอมรับชะตากรรม ก็ต้องยอมรับนะคะ ว่า ว่าตัวเองทำ แล้วก็ แล้วก็ต้อง ต้องยอมให้เขาแบบกระแนะกระแหน ยอมให้เขาว่ายอมให้เขาจับผิดอะไรประมาณเนี้ยนะคะ อืมก็ถ้าหากว่าใครที่มีความรักที่ดีอยู่แล้วก็สามารถสคริปต์ข้ามผ่านคลิปนี้ได้เลยนะคะ แสดงว่าหน้าไพ่นี้ไม่ใช่หน้าไพ่ของคุณเนาะ ไม่ต้องเครียด ไม่ต้องคิดเยอะคิดมากนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์นะคะ ของชาวราศีเมษและลัคนาเมษจะเป็นอย่างไร ไม่ขออนุญาตบอกก่อนนะคะว่าเอาคำมันคืออนาคตค่ะ อนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรือว่าอาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้นะคะ ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมด้วยนะคะอืมเอาคำใบแรกค่ะ ได้เป็นไพ่ Strength นะคะ คิงถือถ้วยนะคะ เจ็ดไม้เท้าค่ะ และเป็นไพ่ควีนถือ อ๋อ ขอโทษค่ะ เป็น เป็น Strength คิงถือถ้วย เจ็ดไม้เท้า แล้วก็ควีนถือดาบนะคะ ชาวราศีเมษลัคนาเมษคุณอาจจะคุยกับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกธาตุไฟเมษสิงห์ธนู หรืออาจจะเป็นธาตุลมมิถุนตุลกุม คนคนนั้นอาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้นนะคะ ไม่รู้สึกว่าในในเอาคำนะ เอาคำมันมันถามว่ามันจะตัดกันไหมนะคะ เอ่อ ถ้าหากว่านะ ถ้าหากว่า มีใครคนใดคนหนึ่งที่สู้ไม่ไหว เหนื่อยที่จะต้องถูกควบคุมจับผิดมากๆแล้วนะคะ มีเกณฑ์มีโอกาสที่จะตัดความสัมพันธ์ได้เช่นเดียวกัน มีไพ่ของพ่อไม้แม่ไม้ขึ้นมาแบบนี้นะคะ แต่ กว่าที่จะ ไม่ไหวนั้นนะคะ มันจะมีการปรับตัวเข้าหากัน มันจะมีการยอม มันจะมีการ ต่อสู้เพื่อที่จะ ให้ความสัมพันธ์นั้นยังคงอยู่ นั่นเองนะคะอืมแต่ก็อย่า อย่าควบคุมจนเกินไป อย่า เอ่อ เขาเรียกว่า จับผิดควบคุมบงการกันเกินไปอ่ะ เออ แบบเนี้ยนะคะ ถ้าหากว่าเป็นแบบเนี้ย เอ่อ ความสัมพันธ์มันอาจจะ แย่กว่าเดิมนะคะ แล้วมันอาจจะ เอ่อ เกิด เกิดการแบบว่าอึดอัดอ่ะ เออ พอมันอึดอัด มันอยู่ไม่สุข มันอยู่ไม่ไหวแล้ว มันก็อาจจะ ทำให้แยกทางกันก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าไพ่ทาโร่อยากจะแนะนำอะไรในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวราศีเมษลัคนาเมษเนาะ คำแนะนำใบแรกได้เป็นไพ่แปดเหรียญค่ะ Emperor ค่ะ ห้าไม้เท้าและไพ่สองไม้เท้านะคะ ห้าไม้เท้าสองไม้เท้าเมื่อบวกกันได้เป็นไพ่เจ็ดไม้เท้าเอาคำนะคะ ก็นะคะ เอ่อ ไพ่ทาโร่แนะนำว่าให้คุณนิ่งไว้ก่อนนะคะ ไม่ว่าจะทะเลาะ ไม่ว่าจะโดนจับผิด ไม่ว่าจะอะไรก็ตาม ไม่ว่าตัวคุณจะเป็นฝ่ายจับผิด หรือว่าโดนจับผิดก็ตาม ให้นิ่งๆไว้ก่อนนะคะ แล้วก็หลีกเลี่ยงการทะเลาะเบาะแว้งกัน หลีกเลี่ยงการปะทะอารมณ์ซึ่งกันและกันนะคะ ถ้าเขาร้อนเราก็ต้องเย็นนะ อย่าร้อนตามนะคะ แล้วก็พยายามทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด พยายามทำกิจวัตรประจำวันทุกสิ่งทุกอย่างให้มันปกติมากที่สุด เอ่อ ถ้าหากว่าคุณไหว นะคะ แต่ถ้าหากว่าไม่ไหว ไม่ไหวจริงๆ จะทะเลาะจะปะทะจริงๆ ก็ให้แยกทางกันไปก่อน ให้แบบต่างคนต่างอยู่ก่อน ให้อารมณ์เย็นลง แล้วค่อยกลับมาคุยกันใหม่นะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้มันมาตลอดนะคะ สำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี เข้ามาสอบถามรายละเอียด หรือว่าขั้นตอนการดูดวงกันก่อนได้นะคะ หรือสามารถดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ ไม่พิมพ์ไว้ให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ใหม่อัปเดตขึ้นมานะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนค่ะ ไว้เจอกันในคลิปถัดไป ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ